สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอด Follow ใน ไอ จี กันค่ะ มาทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า เค เอ็ม Social ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วค่ะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกด้านล่างตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ใช้ไม่ใช่ระบบอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือจะสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกด้านบนตรงนี้ไปได้เลยค่ะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ค่ะ หมวดหมู่ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ มี Facebook มี TikTok มี ไอ จี มี YouTube นะคะ วันนี้เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่เป็น ไอ จี ค่ะ ก็มาเลือกเป็นผู้ติดตามนะคะ แล้วก็มาเลือกบริการด้านล่างตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรเลยก็ได้นะคะ หรือจะเลือกตามเราก็ได้ค่ะ ส่วนลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะกลับไปหน้า ไอ จี ของเราค่ะ แล้วก็เปิดโปรไฟล์ขึ้นมาเลย แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่ข้างล่างตรงนี้เลย แล้วก็ใส่ปริมาณที่เราต้องการที่จะเพิ่มนะคะ วันนี้ก็ใส่ หนึ่งร้อย ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลานะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมด และกดส่งตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ สำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะ ก็เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ เติมขั้นต่ำหนึ่งบาท สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดจ่ายตรงนี้เลย ค่ะ เราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ อันต่อมาค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเรานั่นเองค่ะ ค่ะเมนูต่อมาค่ะ เราก็จะมาดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปค่ะ ทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะนะคะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะ สำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์หรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้ค่ะ ใส่หัวข้อเรื่องค่ะ ใส่ข้อความแล้วกดส่งตัวตรงนี้ไปได้เลยนะคะ เมนูต่อมาค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ ไอ จี ของเรากันค่ะ ตอนนี้ยอด Follow ของเราอยู่ที่ สิบเก้า คนนะคะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนเนาะ ค่ะตอนนี้ยอด follow ของเราก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอทางเว็บไซต์ดำเนินการสักครู่ค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งตอนที่ยอด follow ของเราขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้ยอด follow ของเราก็ได้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เลยก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปค่ะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ